สวัสดีค่ะ เอ Juicy by พันนะคะ วันนี้เรามาคุยกับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกอึไม่ออกนะคะ พันก็จะมีเคล็ดไม่ลับมาฝากกัน แต่แนวนี่ค่ะ อันนี้เป็นสมุนไพรไทยทั้งนั้นเลยนะคะ จะมีชูโรงก็คือฝักมะขามแขกนะคะ ส่วนร่วมก็คือเก๊กฮวย กระเจี๊ยบ พุทราจีน แล้วก็ใบเตย แต่ที่มันง่ายกว่านั้นก็คือ เรามีมืออาชีพที่เขาจัดทำไว้อยู่แล้ว ก็คือของเขาดีมาก ของดี อันนี้ของแม่อีทนะคะ เป็นสมุนไพรคลายร้อน ทำ เอ่อ สูตรทำความสะอาดลำไส้ ตอนแรก พันเป็นคนท้องผูก ก็เลยไปกิน ไปดื่มน้ำอะค่ะ ดื่มน้ำดีท็อกซ์ ซึ่งก็น่าจะต้มมาจากตัวนี้แหละ อัน อันนี้เดานะคะ ตอนแรก เสร็จแล้วก็ ดื่มตอนกลางคืน มาถ่ายตอนเช้า ซึ่งโดยปกติเนี่ย ถ้า ถ้าไม่ดื่มอะ มันก็ไม่ถ่ายนะคะ ไปประมาณ สองสาม วันเลย แต่อันนี้พอเราดื่มตัวนี้ไปแล้วเห็นผล เราก็เลยลองซื้อมาโต๊ะ เอ่อ ไปดูตามร้านสุขภาพทั่วไปอ่ะ แล้วก็ไปซื้อมาต้ม แล้วก็ต้มขายด้วยค่ะ ขายเป็นขวดๆนะคะ อันนี้ถ้าใคร เอ่อ ยังไม่มีที่ ยัง ยังหาที่ซื้อไม่ได้ ก็มาซื้อที่ เอ Juicy น้ำผักผลไม้ และสมุนไพรได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ล่างคลิปนี้นะคะ กดมาติดตามได้เลยนะคะ เราก็จะมีของดีๆให้ตลอด เอ่อ ส่วนพันเป็นคนดื่มยากนะคะ ก็จะต้องปรุงรสกันนิดหน่อย เพราะอันนี้กลิ่นมันก็กลิ่นสมุนไพรล้วนๆนะนะ แต่ถ้าเรา เอ่อ เติมเจ้าหล่อฮังก้วยเข้าไป มันก็ทำให้กลิ่นหอมขึ้นมาอีกนิดนึง หล่อฮังก้วยเนี่ยเราเติมเข้าไปแค่ครึ่งลูกก็พอต่อหนึ่งถุงนะคะ ส่วนอันนี้มะตูมใส่เข้าไปสักชิ้นสองชิ้น แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ เราก็ไปต้มกันเลย มาต่อกันด้วยวิธีต้มนะคะ เราก็ล้างสมุนไพรทั้งหมดนี่นะคะ น้ำเดียวก็พอ ล้างอย่างไวอะค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมาก เราล้างแค่ฝุ่นออกนะคะ ใช้ภาชนะแบบนี้จะได้ง่ายนะคะ แล้ว มีเกร็ด ความรู้เล็กน้อยอีกข้อหนึ่งก็คือ เราฟังเทศ จากครูบาอาจารย์มาค่ะ ท่านบอกว่าให้เราไม่ว่าจะทำอะไร ให้ ทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ประหยัดสุด อย่างเช่นถ้าอย่างเราต้มน้ำเนี่ยค่ะ ต้มน้ำขายเนี่ย เราทำทุกวันใช่ไหมคะ เราก็ เอ่ออาจจะต้มน้ำประเภทเดียวกัน อย่างเช่น มะตูม เก๊กฮวย หล่อฮังก้วย แล้วก็ ตบด้วยดีท็อกอย่างเงี้ย เราก็เริ่มต้นด้วยมะตูมไปเลย เพราะว่าครั้งที่สองเราจะต้ม เก๊กฮวยหล่อฮังก้วย กลิ่นมันก็จะกลบมะตูมอยู่แล้ว เราจะได้ไม่ต้องล้างหม้อนะคะ เป็นการประหยัดน้ำไปด้วย เพราะว่าน้ำเดี๋ยวนี้สำคัญมากนะคะ เราต้องช่วยกันประหยัด เสร็จแล้วพอเราต้มเอ่อเก๊กฮวยหล่อฮังก้วยเสร็จ เราก็ใช้หม้อใบเดิมเนี่ยค่ะ ไม่ต้องล้าง แล้วก็มาต้ม เอ่อ ดีท็อกต่อนะคะอ่ะอันนี้เมื่อกี้ต้มมะตูมไปแล้ว เรามาต้มดีท็อกกันเลย อันนี้ล้างไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ล้างไปแล้วเราก็แค่ ขยำเก๊กฮวยนะคะ มันจะได้แบบว่ากลิ่นมันออกเยอะๆ ขยำไปเลย แค่นี้ หนึ่งถุงเนี่ยที่เราใช้ของแม่อีทอ่ะ เราก็ใช้น้ำห้าลิตร นะคะ แล้วก็ตั้งไฟ อ๋อ แล้วเมื่อกี้อ่ะเราต้มพันต้มมะตูมไปใช่ไหม พันก็เก็บมะตูมไว้ใช้ได้นะคะ ตอนแรกบอกว่าให้ใส่สองชิ้นใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นมะตูมที่ต้มไปแล้ว เราก็ใช้สักห้าชิ้นก็ได้ค่ะ เก็บไว้นะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปพร้อมกับสมุนไพรดีท็อกซ์อื่นๆนะคะ จะได้ประหยัดนะคะ แล้วก็ได้ของดีด้วยค่ะ เราต้มด้วยไฟแรงก่อนนะคะ ไฟแรงเป็นยังไงก็คือเอ่อระยะไฟอะค่ะ มาถึงขอบขอบหม้อนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็รอให้เดือด เดือดเสร็จเราก็มาใช้ไฟอ่อนถึงกลางนะคะ ใช้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ ในการเคี่ยวต่อจากนั้น ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ อ๋อ ก็ยังไม่สมบูรณ์สิ เอ่อ พอ หลังจากที่ เราต้มด้วยไฟแรงนะคะ แล้วน้ำเดือด เราก็ หรี่ไฟนะคะ มาที่ไฟอ่อน ไฟอ่อน ไฟอ่อนถึงกลาง ก็คือมี มีการเดือดอยู่อะค่ะ ดู ดูน้ำนะคะ มันจะปุ๊ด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  อย่างเงี้ยค่ะ ไปอีก สิบห้า นาทีคือการเคี่ยวนะคะ พอเราเคี่ยวเสร็จ เราก็ ตักกากออก พอตักกากออกเสร็จ เราก็ พักให้มันเย็น เราจะใช้วิธีการน็อกเย็นก็ได้นะคะ ก็คือเอาน้ำเย็นๆใส่กะละมัง คือถ้าบ้านไหนมีนะคะ ก็คือเอาน้ำเย็นใส่กะละมังเหมือน เหมือนร้านพันเนี่ยมีอยู่แล้ว พันก็เลยเอา เอาน้ำละลาย น้ำที่น้ำแข็งละลายเนี่ยค่ะ มาน็อกเย็น เอาน้ำใส่กะละมัง แล้วก็เอาหม้อ เอา เอาดีท็อกที่เรากรองแล้วเนี่ย เอามาวางนะคะ ทั้งหม้อ สักพักมันก็จะเย็น พอเย็นสำหรับคนที่เอามาขายเนี่ย ก็เอามาบรรจุขวดนะคะ ขวดก็เป็นขวด พลาสติกก็ได้ หรือว่า ขวด หยิบยาก <laughs> เดี๋ยวนะคะ อ้าว อ่ะ ขออภัยค่ะ หยิบไปเจอแต่ขวดเล็ก นี่ อันนี้ขวดใหญ่ ขวดนี้ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ซีซีนะคะ เอ่อ ถ้าไปซื้อทั่วไปเนี่ยก็ สามร้อย เอ้ย ร้อยห้า ร้อยห้าสิบใบ สามร้อยบาท เพื่อนๆที่จะ จะ จะขายอะค่ะ ก็ไปซื้อแบบนี้มาก็ได้ แต่ถ้าอีกแบบหนึ่งที่เป็นพลาสติกขุ่นนะคะ อันนั้นก็จะถูกหน่อย อันนั้นจะราคาประมาณ สอง เอ่อ ร้อยห้าสิบใบ สองร้อยยี่สิบห้าบาท นะคะ แต่เราใช้แบบนี้ เพราะว่าพอดีลูกค้าเราถือขึ้นรถ รถตู้อะค่ะ แล้วมันหล่น พอหล่นมัน มันก็แตกโพะ เลยรู้สึก เห็นใจลูกค้าค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นขวดเพชรนะคะ มันจะได้แบบว่าเหนียวหน่อยนะคะ สูตรเนี้ยเป็นสูตรที่ดี พันรับรองได้เลย เพราะว่ามันเห็นผลกับทุกๆคน เพราะว่า จากตัวเองที่ใช้ แล้วก็มีลูกค้าหน้าร้านนะคะ จะมีเด็กเล็กประมาณสองขวบ ปู่เขามาขอซื้อ เขาบอกว่าเด็ก เอ่อ หลานถ่ายไม่ออก กินอะไรดี เราก็เลยบอกว่า อ่ะ อันเนี้ยเอาดีท็อกเนี่ยไปให้เด็กกิน ทดลองกินก่อนนะ ทดลองแค่หนึ่งช้อนชา ถ้าหนึ่งช้อนชาแล้วอีกสักพักหนึ่งอ่ะพักใหญ่ๆเลยนะเด็กอื้อออกอะไรเงี้ย เราก็ ก็ใช้ปริมาณเท่านี้แหละแต่ถ้าถ้าเด็กอื้อไม่ออกก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณไปอีกหนึ่งช้อนชาแต่พอดีว่าหนึ่งช้อนชาแล้วเขาอื้อออกเลยก็เลยก็อันนี้ก็เห็นผลเลยไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมาย และอีกทีนึงเขาก็ย้อนมาซื้ออีกเขาบอกว่าเอออันเนี้ยเก็บได้นานหรือเปล่าคือปกติเนี่ยจากร้านไปมันก็เก็บได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แต่ทีนี้เนี่ยถ้าอยากเก็บนานๆ เราก็ ดื่มเฉพาะที่เราเราก็ดื่มเฉพาะที่เราต้องเทเฉพาะที่เราต้องการดื่มเสร็จแล้วไอ้ที่เหลือเราก็แช่ช่องฟรีซก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเพราะยังไงก็ใช้ได้ผลตลอด แล้วก็ไม่มีลูกค้าคนไหนที่กลับมาบอกเลยว่าเออกินดีท็อกแล้วก็ไม่เห็นถ่ายเลยอะไรเงี้ย ไม่มีนะคะทุกคนถ่ายถ่ายได้ happy happy กันทุกคนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคล็ดไม่ลับ แบบนี้ดีๆเนี่ยที่ เอ Juicy by พันนำมาเสนอเนี่ยก็เป็น สิ่งดีๆที่เอามาฝากทุกๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นขอกำลังใจจากเพื่อนๆช่วยกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อที่จะได้ไปถึงเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องท้องผูก นะคะแก้ปัญหากันได้ง่ายๆแล้วพบกันใหม่นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ